สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่โรงเรียนประสานมิตรวิทยานุสรณ์ ตลอด หนึ่งร้อย ปีที่ผ่านมามุ่งเน้นพัฒนาทั้งด้านวิชาการและด้านกิจกรรม เพื่อสร้างสรรค์นักเรียนสู่ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด วันนี้เราจะไปชมกันนะคะว่า โรงเรียนประสานมิตรวิทยานุสรณ์มีการจัดการเรียนการสอนอย่างไร ที่ทำให้เป็นหนึ่งในสิบของโรงเรียนที่ดีที่สุดในประเทศไทย เราไปชมกันค่ะ โรงเรียนประสานมิตรวิทยานุสรณ์ตั้งอยู่บนพื้นที่ สี่สิบห้า ไร่ในย่านสุขุมวิท สำหรับการเดินทางสามารถมาได้ทั้ง บี ที เอส สถานีอโศก เอ็ม อาร์ ที สถานีเพชรบุรีหรือสุขุมวิท แอร์พอร์ตเรียลิงก์สถานีมักกะสัน และมีพื้นที่รองรับรถส่วนตัวและเฮลิคอปเตอร์ ภายในโรงเรียนแห่งนี้มีสิ่งอำนวยความสะดวกหลากหลายที่ตอบโจทย์ไม่ว่าจะเป็นด้านกิจกรรม เช่น โรงละครขนาดใหญ่พร้อมเธียเตอร์คุณภาพระดับ โฟร์ เค ห้องดนตรีและห้องซ้อมเต้นแบบเก็บเสียง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ห้องเรียนทำอาหารพร้อมเครื่องครัวที่ทันสมัย ด้านวิชาการ มีห้องสมุดขนาดใหญ่รวบรวมหนังสือทั้งภาษาไทยและภาษาต่างประเทศ พร้อม Co-working Space เพื่อรองรับการเรียนรู้ของนักเรียน ห้องปฏิบัติการวิทยาศาสตร์ มีอุปกรณ์ครบถ้วนและได้รับมาตรฐานสากล และด้านกีฬา มีสนามฟุตบอลหญ้าเทียมตามมาตรฐานฟีฟ่า มีโรงยิม สาม ชั้น โดยชั้นบนสุดเป็นสระว่ายน้ำขนาด ยี่สิบห้าคูณห้าสิบ เมตร ตามมาตรฐานโอลิมปิก ชั้นถัดลงมาเป็นฟิตเนสพร้อมเทรนเนอร์ประจำ และชั้นสุดท้ายสามารถแบ่งใช้ได้หลายกีฬา เช่น สนามบาสเกตบอล วอลเลย์บอล แบดมินตัน และเทนนิส โรงอาหารมีความสะอาดและถูกสุขอนามัย โดยอาหารจะเป็นแบบบุฟเฟ่ที่ไม่ซ้ำกันในแต่ละวัน มีนักโภชนาการที่คอยดูแลเมนูอาหาร เพื่อให้นักเรียนได้รับสารอาหารครบ ห้า หมู่ นอกจากนี้ยังมีร้านอาหารไทยและอาหารต่างชาติ เพื่อเป็นทางเลือกให้นักเรียนรับประทานในแต่ละวัน และสุดท้าย ระบบรักษาความปลอดภัย ที่นี่จะมี Security Guard คอยดูแลความปลอดภัยของนักเรียนอย่างทั่วถึง มีระบบ Security ทั้งทางเข้าและทางออกผ่านระบบสแกนบัตร และกล้อง ซี ซี ที วี ที่คมชัดทั้งในและบริเวณรอบๆโรงเรียน ด้านแรก หลักสูตรของเรามุ่งเน้นความสามารถในการสื่อสาร โดยมีกิจกรรมเพื่อส่งเสริมให้เกิดการแลกเปลี่ยนข้อมูล รวมถึงการเจรจาต่อรอง ด้านที่สอง ด้านการคิด นักเรียนจะสามารถคิด วิเคราะห์ สร้างสรรค์อย่างเป็นระบบ และมีวิจารณญาณ เพื่อให้เกิดการสร้างองค์ความรู้ และสร้างสารสนเทศที่มีประโยชน์แก่ตนเองและสังคม ด้านที่สาม ความสามารถในการแก้ปัญหา นักเรียนจะสามารถแก้ปัญหาและอุปสรรคต่างๆได้อย่างเหมาะสม โดยคำนึงถึงผลกระทบต่อตนเอง สังคม และสิ่งแวดล้อมที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต ด้านที่สี่ ความสามารถในการใช้ทักษะชีวิต นักเรียนของเราสามารถอยู่ร่วมกันกับผู้อื่นได้อย่างสงบสุข มีความสามารถในการปรับตัว และรับมือสิ่งใหม่ๆได้ และด้านสุดท้าย ความสามารถในการใช้เทคโนโลยี นักเรียนจะเกิดทักษะในการใช้เทคโนโลยี เพื่อตนเองและสังคมอย่างถูกต้อง โดยโรงเรียนของเราเพียบพร้อมไปด้วยอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่เพียงพอกับจำนวนนักเรียน และมีความทันสมัย โรงเรียนประสานมิตรวิทยานุสรณ์เป็นหนึ่งในสิบของโรงเรียนที่ดีที่สุดของประเทศไทย และเป็นหนึ่งในยี่สิบของโรงเรียนที่ดีที่สุดของ Southeast Asia มี เอ็ม โอ ยู และโครงการแลกเปลี่ยนกับมหาวิทยาลัยชั้นนำทั่วโลก นักเรียนได้รับรางวัลโอลิมปิก ไม่ว่าจะเป็นด้านคณิตศาสตร์ เคมี ฟิสิกส์ ภูมิศาสตร์ และชีววิทยา ทีมบาสเกตบอลได้รับรางวัลชนะเลิศระดับเยาวชนของประเทศไทย นอกจากนี้ยังชนะเลิศการประกวดละครเวทีระดับประเทศ ครูในโรงเรียนประสานมิตรวิทยานุสรณ์เป็นบุคลากรที่มีคุณภาพ จบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยชั้นนำทั้งในและนอกประเทศ มีงานวิจัยที่ได้รับการตีพิมพ์มากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ โรงเรียนของเราครูจะไม่ได้เป็นแค่ผู้ให้ความรู้เท่านั้น แต่จะเป็นเพื่อนหรือโค้ชคอยให้คำแนะนำแก่นักเรียน และนักเรียนมีอิสระในการแสดงความคิดเห็น โรงเรียนประสานมิตรวิทยานุสรณ์เปิดรับนักเรียนตั้งแต่ระดับมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง จนถึงมัธยมศึกษาปีที่ หก โดยค่าธรรมเนียมการศึกษาของระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน สามหมื่น บาท และระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน สี่หมื่น บาท โดยทั้งหมดนี้ได้รวมค่าสวัสดิการและประกันคุณภาพชั้นหนึ่งของนักเรียนทุกคน หากผู้ปกครองท่านใดกำลังมองหาโรงเรียนคุณภาพสำหรับบุตรหลานของท่าน โรงเรียนประสานมิตรวิทยานุสรณ์พร้อมทั้งด้านหลักสูตรและอุปกรณ์ เพื่อส่งเสริมทุกความสำเร็จของนักเรียน เพราะเราเชื่อว่าทุกย่างก้าวแห่งการเรียนรู้ โรงเรียนจะส่งเสริมให้เส้นทางนั้นมั่นคงยิ่งขึ้น